หวีพับแบบพกพานะครับ อันนี้น่าจะจากแบรนด์ Muji แน่นอนนะครับ Made in Japan ด้วย เขาบอกว่าความยาวเวลาพับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ กางออกมาก็น่าจะ ยี่สิบเอ็ด เซนก็ยืดออกมานะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ แล้วก็ราคารวมถึงลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อันนี้บอกว่าเป็น เก้าสิบ บาท แต่ว่าเจ้าของซื้อมากี่บาท ผมไม่รู้นะครับ ผู้ชมซื้อมานะครับ เป็นหวีพับผลิตเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Muji เองก็เป็นแบรนด์ที่ผลิตเสื้อผ้าแล้วก็ casual wear นะครับ ของใช้งานในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะนะครับ เน้นไปทางเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ในสำนักงานรวมถึงของใช้ในบ้านอะไรพวกนี้เยอะอยู่นะครับ ผมเองไม่ได้ใช้หวีนะครับ ผมไม่หวีผมเลยนะ ก็ปล่อยไปอย่างนั้นเลย นี่เป็นหวีพับขนาดเล็กพกพาน้ำหนักเท่าไหร่นะ เผื่อว่าบางทีเดินทางแล้วเพื่อนๆอยากจะพกหวีไว้นะครับ มีลูกสาวหรือว่าบางทีตัวเองก็อาจจะอยากจะหวีหนวดหวีผม น้ำหนักอยู่ที่ แปด กรัมเองเบามากนะครับ ไม่เป็นภาระเลย ส่วนความยาวขณะพับเก็บเขาบอก สิบเอ็ด เซนกว่าจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็กางออกก็ ยี่สิบเอ็ด เซนยืดออกแน่นอน เพราะว่ามันก็ต้องยาวขึ้นนะครับ ก็ ยี่สิบเอ็ด เซนแปด นิ้วประมาณนะครับ เป็นหวีที่ทำด้วยพลาสติกนะครับ ประเภทน่าจะเป็น เอ บี เอส มั้งมีความยืดหยุ่น flexible นะครับ ลักษณะหวีก็จะเป็นหวีที่มีซี่ค่อนข้างถี่ อาจจะใช้หวีขนกระต่ายขนแมวก็ได้นะครับ สางขนหาเห็บหาหมัดอะไรเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะหวีหนวดสำหรับใครที่ไว้เครารวมถึงบางคนผมยุ่งผมเหยิงนะครับ ก็อาจจะอยากพกหวีไว้ แต่ว่ามันก็เกะกะ เพราะว่าหวีเองเวลาพกฟันมันก็อย่างเงี้ยนะครับ พับไม่ได้ด้ามมันก็ยาว แต่อันนี้เขาออกแบบมาให้พับเก็บอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ฟันก็จะถูก protect โดยด้าม แล้วก็เวลาพับเก็บความยาวก็จะสั้นลงนะ แบนๆบางๆ สอดไว้ในกระเป๋าเดินทางในเคสสำหรับอาบน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ก็กางออกมาก็สามารถที่จะจับหวีใช้งานได้นะครับ มีจุดหมุนตรงนี้ ด้ามก็จะเป็นด้ามเรียวๆ ซึ่งหางตรงนี้บางทีอาจจะใช้แต่งผมแต่งอะไรได้ด้วยนะครับ ใช้เกี่ยวแซะปล่อยผมเวลาจัดแต่งทรงผมนะครับ ได้ด้วยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็เป็นหวีที่เล็กๆแบบนี้นะครับ ส่วนการพับเก็บมันก็จะแข็งขึ้น เพราะว่าตัวนี้มันจะบล็อกป้องกันไม่ให้ฟันมันถูกกระทบกระทั่งนะครับ แล้วก็ตัวฟันเองก็เป็นฟันที่ไม่ได้แหลมนะครับ เป็นฟันที่มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นหวี Everyday Carry พับได้ขนาดเล็กน้ำหนักเบาจาก Muji นะครับ ไปดูย้อนหลังใน playlist Urban Gear แล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่มีด มันไม่คมอ่ะเนาะนะครับ เปิดแบบมีดไม่ได้ฮะ เปิดยากนิดนึง สีเทาๆครีมๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.